เอามันคะไม่ได้ไงคะเกาะไม่ได้
ฉลามเน้นจับงับคือ
กระจุกอยู่หน้าบ้านนะพี่ไม่ได้เบิกรถ
ใครนะ
พวกมันพวกมันกระจุกอยู่หน้าบ้านไม่ได้เบิก
กะเอากูหมดตัว
มันยืนจับกลุ่มจับ
มันแทงบอลห้าล้านคู่เดียว ห้าล้าน กำหมด
ไซเลนเตอร์ เอเจอมีดีเกอร์ อยากอยู่กลางใจแต่ทำไมเธอไปอยู่ไกลจังโอ้แย่จัง
เปล่าเรียกอะไร
สามหนึ่งเก้าพี่สามหนึ่งเก้า
เอาอีกไหม
แป๊บ
เดี๋ยวพายลองคิดให้คนละกัน
มึงไม่มีเหล็กเหรอ
สู้นะครับ
ใช่พี่
สู้นะครับ
ขอบคุณค่ะ ให้ของหกอันได้ไหมคะ
โอ้โหได้ครับได้ครับ
ตอนนี้อยากเอาอะไรครับ อยากให้เลยหมดตู้
เอาอะไรดีครับ
จอดรถ
เอ้ยคุณห้าร้อยบิตครับพี่ฝน
Happy birthday หน้าแจ็คกี้เก้า
คนเนี่ยในสามคนเนี้ยใครน่ารักสุด ไอแท็กไอในแท็กเนี่ยไอในแท็กสามคนนี้ใครน่ารักสุด อ้าวมึงเบ้าเนี่ย
เขาเขาเขาไม่อยู่ค่ะเขา
มึงเบ้ากูเหรอ ได้
นิวชิโดน จะตอบไหมว่าสามคนนี้ใครน่ารักสุดครับ คุณสามคนอ่ะ
ใครน่ารักสุดครับตอบมา
ชี้ให้ชี้ก็ได้
คนไหนครับคนไหน คุณชี้ใครอ่ะ
ใส่หมวกนี่ไง
สามครับ
ชื่ออะไรครับเนี่ยเขาบอกคุณน่ารักสุดเนี่ย
คนนี้ค่ะคนคนนี้ค่ะน่ารัก
ฮัลโหลครับฮัลโหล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 ครับ
อย่าเลื้อนอย่าเลื้อน
ไม่ได้คำตอบหรอก
อย่าเลื้อนอย่าเลื้อนอย่าเลื้อน
ซื้อเหล็กต่อนะครับมีเหล็กขายไหมครับสักสองชุด
ฮัลโหลพี่คนไหนแจกของ
ผมครับ
ใครมีเหล็กขายไหมครับ
ฮะ ให้แจกของ
ไปดีพี่ติไปไปบ้านเร็ว
ไม่มีนะครับ
ครับมาครับ
มีใครมีเหล็กขายไหมครับ
เฮ้ยเมียพี่เอาไว้สัตว์
สองสาม
ขอโทษครับพี่
โอเคค่ะ
ใครมีใครมีเหล็กขายไหมครับพี่
ยี่เทอริส อ้าวโทษที
อะไรไหม
เอาครับเอา
อะไร
มีขายไหมครับ
เป็นที่อะไร
ไอ้ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยรวยเธอ
เป็นที่อะไรไอ้สัตว์
ไม่ไม่เป็นครับพี่เจครับ
เป็นที่อะไร
ฮัลโหลครับเอสเอ็มมีเหล็กขาย
เจครับพี่เจครับ
ชุดสองชุดมีเหล็กแบ่งขายไหม
พี่เจนะพี่อยากอยากตีครับพี่อยากครับ
เอ้า
กูว่าส่งมันไม่มีเลือดได้จุก
ไม่กูไม้เดียวไม้เดียว
ส่ง เฮ้ยไอ้จุกเขาบอกแก้เขาแก้นี่มาแล้วเว้ย
อยู่ข้อหนึ่งอ่ะ
เขาบอกแก้ไม้มาแล้ว
แก้ไม้จมมานะกูไม่เชื่อ
แก้ตูหนักนะพี่
เออแก้ตัวหนัก
กูไม่เชื่อกูกล้าพูดเลยว่ากูไม่เชื่อยังไงก็โดนถ้าในเมืองอ่ะ
แต่ก็แต่ก็ยังหน่วงอยู่ว่ะ โอเค
ไอ้เหี้ยไอ้ทุเรศทำเหี้ยไว้สัตว์
ไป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 กลับบ้านกลับบ้านไอ้ดอกไอ้ดอกไอ้ดอก
แผล
มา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 
เดี๋ยวกูรู้นะมึงแก๊งอะไรอ่ะ
น่ารักเดี๋ยวผมไปจีบนะครับคุณ เอ เอ็ม ดี เอ้ย ฮิโรชิ
โอเค ได้เมียละหนึ่ง
บอกตรงไงแม่บอกว่าถ้าชอบใครก็บอกตรง
ฉลองวันเกิดได้ไหมฉลอง
แม่บอกว่าถ้าชอบใครก็ให้บอกเขาตรง
ฮะนี่นี่ใครอ่ะเหมือนวีซีเลยอ๋อไม่ใช่ไปด้วยกันไหมครับ
เอาอะไรน้อง
ไปครับพี่
ไปได้ไงเลยโง่เต็ม
เฮ้ย
เต็มเลยเนี่ยตอนนั้น
ได้เอาดิเออแม่จบนัดเดียว
พี่เจพี่ยิงทำไมอ่ะ
ไอ้เหี้ย
ๆกระจอกไอ้เหี้ยกูไม่ได้เล็งด้วยนะเมื่อกี้
มึงเออรีเฟกมึงอ่ะเล่นพวกเกมพวกเคาน์เตอร์ได้นะแต่มึงไม่เล่นเว้ยไอ้เหี้ยมึงมีพรสวรรค์เว้ย
มันเล่นระดับก่อนนะ
ไอ้เหี้ยน่าชวนมาดึงมาตี้เคาน์เตอร์นะเว้ยอันนี้จริงเบิร์ยิงดี
แต่มันอยู่บ้านเต็มเลยอยู่ดูอยู่
ผมขี้เกียจฝึกพี่เกมไอพีมันน่าเบื่อ
อะไรนะอาจารย์
คือมันติด loop อะมันเหมือนติด loop อะแพ้ชนะแพ้ชนะอยู่งั้นอะ
ตีบิดเงินมาดี
ถ้ามึงชนะมาเล่นแล้วชนะอย่างเดียวอ่ะ
เลอะเทอะจัดก็ก็ loop อยู่ดีไงพี่
รถพี่เจโคตรแรงอะพี่ตี
จะชนะรัวๆไง
พี่ตีรถพี่เจโคตรแรงอะพี่ตี
เอาดิเอาดิมึงพูดดิ
รถชี้อะไรตัดอ่าขอหนึ่งนัด
แป๊บนึงโหอันนี้ยากเลยมันมันมันทางมันไม่ไม่เหมือนเมื่อกี้
อ่าโอเคโอเค
มันเลี้ยวเยอะเมื่อกี้มันเลี้ยวเยอะไม่โดน
อ่าไม่ได้สองนัด
ไม่โดน
อ่าโอเค
มันยิงมันยิงล้อยาก
ไม่โดนกูหรอก
ล้อยาก
ไอ้สัตว์กูแรงพี่
คือถ้ามุมมันไม่ได้เนี่ยเล็งไปก็ไม่โดน
เออเหมือนคนที่ใช่อ่ะ
เออ
ทำอะไรก็ไม่ต้องพยายามความรักก็เหมือนโนเนียเนปาลอ่ะ
เราดูคำทรายแล้วทรายทำโบยอ่ะ
ถึงเธอจะขึ้นคานแต่ก็ยังไปเที่ยวเนปาลเหมือนเดิม